ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มาล่อน พาเด็กหน่อยค่ะพามาล่อนกับท่านขุน มาปั่นจักรยานค่ะ สิพาเพิ่นปั่นจักรยานไปกิน ไอติมไปซื้ออันเค้ก อยู่กลางทงกลางเดินพุ่นละค่ะพี่น้องทางภูเขาพุ่นค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้อง ฮ้อน เตาบ่ฮ้อนหลายค่ะ เพิ่นปั่นออกหนาไปละอ้ายน้องเพิ่น แม่มาล่อนปั่นจักรยาน เดี๋ยวรอก่อน อุ้ยดอกอีหยังคืองาม อักตุ้ง อ้าวโมเมนต์ลูก ปาดอันนี้ดอกอะไรมาล่อน หื
Ich will nicht Helm.
ใส่หมวกกันน็อกก่อนลูกสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
อือใส่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาออกมันอันตรายพี่มาลอนสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้คือมืดแท้ลูกเดี๋ยวบ่เห็น อักตุ้งทางนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะ Tante, der Helm macht mich noch heiß mit der Kappe zusammen.
โอ้ยจมจมจม
Lass ihn doch einfach Helm ausziehen.
Nein
Wieso nicht?
มันก็อันตรายถ้ารถล้มแล้วมันจะเอาว่ะ Nein so is good
Er Panzer Mir ist aber heiß.
เพิ่นบ่อยากใส่หมวกกันน็อกป้าบังคับ บ่ใส่บ่ได้ ปืด อันนี้ดอกน้ำมันค่ะพี่น้อง
Kannst du mir nicht heiß?
ดอกน้ำมันเพิ่นเอิ้นหรือว่าดอกรับเนาะ ตอนต้นมันมาทันได้แก่นี่โอ้ยเด็ดไปผัดพี่น้องแซ่บหลายแต่ว่าคนอยู่ทางพี่เพิ่นบ่ฮู้จักกินดอกมีแต่คนไทยนี่ล่ะเอาไปคั่นส้มเอาไปผัดค่ะ เพิงค่ะพี่น้องเต็มอยู่เพิง ดอกลับ งามบ่พี่น้องเหลืองอารามงามตา แม่มาล่อนเคยเอาไปให้ยายอยู่บ้านปลูกอยู่ค่ะขึ้นดีดีค่ะอยู่เมืองไทย แต่แม่ใหญ่เราบ่เก็บเม็ดมันไว้เอาไปพัดเอาไปลวกเอาไปคั่นส้มค่ะพี่น้องเฮ็ดผักดอง ตอนนี้มันแก่ละค่ะ มันแก่แล้วนี่ แบบว่าเขาเด็ดไปมันก็กินบ่ได้ละค่ะมันแข็ง ต้องหาต้นที่มันบ่ทันได้ออกดอกค่ะ แล้วมันก็ออกดอกเบิดละงามหลายค่ะพี่น้องปื๊ด เนี่ยค่ะกำลังเป็นเม็ด กะว่ามันแห้งดอกมันโลนเบิดมันแห้งมันหยังเสียพี่น้องเพิ่นก็สิเอาไปคั่นน้ำมันคล้ายๆเม็ดงาค่ะ เอาไปเฮ็ดน้ำมันค่ะเพิ่นเอิ้นต้นรับนี่ค่ะพี่น้องซ้ำนี่ คันต้นซ้ำนี่คันออกมาใหม่ๆมันสิยอดใหญ่ละกัน ทักแดกแตกโปะๆค่ะอ่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้มันมันเริ่มสิแก่ละ กินได้คือกันค่ะนี่ ตอนมันสิบ่แซ่บคือตอนมันออกใหม่ๆเอาไปต่อค่ะพี่น้อง เพิงดังบึนบึนอยู่เด้อช่วงในนี่พึ่งค่ะพึ่งเนี่ยค่ะเพิงมามาจอดอกมัน มาเอาเกสรเนาะมีแต่เพิงค่ะเพิงเลี้ยง งามงามค่ะพี่น้องแต่สะอ่อน เดี๋ยวไปต่อค่ะเพิ่นจมเลยสมุนฮะ คุณ zufrieden Hast du schon getrunken? กินน้ำยัง
Ja.
โอเค ไปต่อไป ปั่นจักรยานไปอีกไกลเติบค่ะ ไปกี่มา Los ตามมา เด็กๆสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ ไป วันนี้แดดดีดีค่ะแดดแอมแซม พาเด็กหน่อยไปปั่นจักรยาน หาเก็บผักเก็บหญ้า มันแก่เบิดละค่ะบ่ได้กินละค่ะพี่น้อง ดอกรับ บรรยากาศดีแห้ง โอ้ยสะอ่อนป่าหญ้าเขาเจ้าเนาะเอางัวมาลามเนาะยายม่วนนก คนอยู่บ้านเฮางัวหลายๆแต่สะอ่อนบ่เขาเจ้าปลูกหญ้า งามให้อ้าวเด็กๆปั่นไปเลยลูก ไป
Ja.
มาโยนัสอยู่ไหนลูก Wo bist du? แซงป้าไปเลย ป่าหญ้างามๆค่ะพี่น้องเขียวสะอุ่มแต่สะอ่อนแห้ง อ่ะ ถอดหมวกจนได้บ่ยอมใส่ จนว่าเจ็บหัวว่าซะ นี่แหละค่ะพี่น้องเส้นทางการมาปั่นจักรยาน วันเสาร์อาทิตย์กับเล็กน้อยค่ะ ดินเขาเจ้าดำงามเนาะพี่น้องเนาะ ป่าหญ้า โอ้ยงาม บางเทื่อเขาเจ้าก็ปลูกข้าวโอ๊ตค่ะ อันนี้เป็นป่าข้าวโอ๊ต บางเทื่อก็เป็นสวนหญ้าธรรมดา สวนหญ้าไว้ให้งัว ข้างหน้านั่นก็เป็นอีกเมืองหนึ่งค่ะ เมืองน้อยๆ <coughs> บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยสะอ่อน แดดพร้อมแซมบ่ฮ้อนเด้ บ่ฮ้อนคักคือทางบ้านเฮาเนาะตอนนี้แบบอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มจะแบบว่าอบอุ่นขึ้น ไปทางขวาลูกเร็ก ตอนแรกแม่มาล่อนมาสิพาเพิ่นไปเล่น อันปีนป่ายอยู่ในป่าในดง บ้านนี้ แม่ขุนเดชว่าฝนสิตกว่าซั่น ก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ อันนี้เป็นสวนพวกข้าวโอ๊ตค่ะ พี่น้องเขียวๆนี่ คือหญ้านี่ข้าวโอ๊ต เดี๋ยวรอแม่ก่อน Kurz warten. Ganz kurz. Und warten kurz. แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง Moment Moment จักรยานข่อยคือเสียงดังเถอะวะ คือจังห้องก็ถอยออกมา นี่แหละค่ะพี่น้องเส้นทางกัน การมาปั่นจักรยอกจักรยานพาลูกพาเต้าออกมาย่างเฮ็ดกิจกรรมไปจังซี่นะคะ ถ้าแดดร้อนๆอีหลีก็เข้าป่าค่ะพี่น้อง ถ้าไปเที่ยวในป่า ก็มีสนามเด็กเล่นมีหยังนำค่ะอยู่ในป่ามีกิจกรรมเนาะ ร้านไอตอกไอติมเยอะแยะค่ะ อยู่ทางพี่ค่ะเป็นวันหยุดหยุดเสาร์ที่ส่วนมากเพิ่นสิพากัน เข้าป่าพาลูกพาเต้าเฮ็ดกิจกรรมค่ะ บ่แม่นว่า ไปเข้าห้างเนาะทางบ้านเฮาเพิ่นสินิยมพากันไปเที่ยวห้างนู่นนี่นั่นแต่อยู่ทางพี่เพิ่นสิพากันไปปั่นจักรยานไปย่าง ไปเข้าป่าไปเฮ็ดกิจกรรมค่ะพี่น้อง นอกสถานที่ค่ะ เป็นกิจกรรมวันหยุดเล็กๆน้อยๆค่ะ มาปั่นจักรยานจั่งซี้บ่ค่อยเมื่อยเด้อค่ะพี่น้องมันม่วนค่ะ มันเพลิดเพลินเจริญตาว่าซั่นเถาะแบบเราเหลียวไปทางใดก็มีแต่เป็นตาเบิ่งอะนะค่ะ แม่มาลอนผู้ให้ผู้ให้เด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> อันนี้โตจริงเสียงจริง <laughs> หน้าดำปื้อปื้ออยู่บ่อยากพากพี่น้องเทิงดำเทิงอ้วนโอ้ย จักสิว่าจังใด เอาสร้างหัวมันเถาะคืดหลายเนาะ <laughs> เพิ่นว่าตายอ้วนดีก็ตายจ่อยเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ตายอ้วนดีก็ตายจ่อยอย่าอยู่อดอดอยากอยากเห็นหยังกินได้อันใดมันแซ่บก็ฟ้าวกินเพิ่นว่า เอาบ่ว่ากันค่ะ หญ้าเขียวหลายหญ้างามหลายค่ะพี่น้องอ่อนซ้อน ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ เก็บมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน อันนี้อยู่ทางประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะ ไปทางซ้ายยา ปาด มาเบิ่งอีกป่าหนึ่งพี่น้องปืด งามแฮง งามอีหลีเด้อค่ะสูงต้นเป็น ไปเบิ่งที่ละพี่น้อง เหลืองอลามงามตา อย่างที่แม่มาล่อนบอกบอกเด้อค่ะพี่น้องยอดมันตอนบ่ทันได้ออกดอกออกการเนี่ยตอนใหม่ๆนะ สามารถเอาไปกินได้เด้อพี่น้องผู้ใดมาอยู่ใหม่เพิ่นเอิ้นต้นรับค่ะ เอาไปเฮ็ดน้ำมันดอกน้ำมันค่ะ ตอนนี้เพิงกำลังไม่หุ้มเอาอัน เกสรดอกไม้ดังบึนบึนอยู่มีแต่เพิงค่ะพี่น้องเพิงเลี้ยงค่ะ เอาเดี๋ยวไปต่อค่ะพี่น้อง หาแม่บ่เนาะ โอ้ยตายเลย อันนี้เป็นสวนบักสตรอเบอรี่ค่ะ คอกมากค่ะพี่น้อง อันนั้นคือบ้านสวนเขาเจ้าเด้อค่ะ คอกมาก ฮอดสวนผลหมากรากไม้เขาเจ้าละค่ะ อันสีขาวๆนี่ เป็นโรงเรือนปลูกผักค่ะพี่น้องปลูกตลอดปี ปลูกมะเขือเทศปลูกอหย่างหลายๆอย่างค่ะผลไม้ก็มีค่ะ พวกอ่า พวกต้นน้อยๆอะค่ะพี่น้อง หน่วยแดงๆสตรอเบอรี่อหยังก็ว่ากันไป เป็นโรงเรือนเพิ่นเนาะ ส่วนฝั่งทางพุ่นก็สิเห็นก้อนเฟียง ก้อนใหญ่ๆ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ทั้งบ้านเฮาก็สิ ว่าหม้องนี่เป็นบ้านของเกษตรกรไปจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันก็สิมีโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ มีงัวมีม้ามีหยังก็ว่าไปค่ะเรือนซานบ้านช่องเพิ่นเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ มีพื้นที่หลายๆหม้องเก็บฟอกเก็บเฟียงเขาเจ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ งามค่ะพี่น้องเป็นตาอยู่ หมองจังสิเพิ่นก็สิเปิดร้านขายผลไม้รากไม้ที่เพิ่นผลิตได้ล่ะค่ะ Und kaputt? Moment.
Mir ist heiß.
<laughs> หน้าแดง
Ich schwitze.
<laughs> ร้อนไหม
Äh, äh.
ฮะร้อนไหมยะร้อนไหมลูกอ่าฮะรายการต่อไปคือกินไอติม
Kartenblau.
บรรยากาศอยู่หน้าร้านเพิ่นค่ะ อันนี้ก็สิเป็นร้าน ขายไอติม ขายของที่เพิ่นเฮ็ดได้ผลิตได้อ่าอยู่สวนนี่ล่ะค่ะนี่ผักชีบ้านเฮาก็มีนี่ผักชีจีน ดอกหมอกดอกไม้สวยงามค่ะ สองยูโรแปดสิบเซนต์ค่ะ ดอกไม้ ด้านในนี่เพิ่นก็สิขายไอติมขายเค้ก ตอนแรกไหนบอกไม่อยากกินไง ไปถ่าเอาเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะ อันนี้บักสตรอเบอรี่เค้กค่ะ เอาให้ป้าชิมก่อนได้ไหม ป้าชิมก่อนนะ Achtung. <laughs> Und jetzt teilen, ja? Habe, habe mit Marlon.
Kann man es nicht einfach in der Mitte machen?
Mhm. Mm, lecker. ไอติมบ่มีว่าสิมากินไอติม
Welche willst du? Dann nimm.
ให้น้องกินก่อนลูก
Okay.
อืม <laughs> อร่อยไหม โอ้ย แต่มันกินคำใหญ่ Langsam. ร้านนี้อยู่ทุ่งอยู่ทาค่ะ มันเปรียบเทียบกับทางบ้านเราเนาะ เพิ่นก็สิมีร้านของเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาอยู่กลางทุ่งกลางทาค่ะ มีสนามเด็กเล่น มีหม้องนั่งกินกาแฟ แล้วรอบๆก็สิเป็นสวนเพิ่นค่ะ อันนี้ทางบ้านเราก็คล้ายๆกับว่าไปเที่ยวไร่นั่นไร่ชาไร่นั่นไร่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณเดียวกันนั่นล่ะ ต้องขับรถมาเอาเองค่ะ ย่างมาหรือว่าปั่นจักรยานมา ขับรถมาค่ะ จึงสิได้กิน เดี๋ยวช่วงอีกบ่โดนเพิ่นปล่อยให้คนเก็บบักสตรอเบอรี่เดี๋ยวพาเด็กน้อยมาเก็บค่ะ เปิดสวนยามมันเปิดสวนจั่งซี้นะ มาเก็บเอาเอง ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิด กินดีๆ เอ๊ะ ใครจะแย่งกินน่ะ
Ich mag den Kuchen.
อือฮึ
Weil ich ihn letztes Mal gegessen habe.
Und schmeckt?
Hm.
สิ้นหนึ่งก็เกือบ
Schmeckt besser als du.
สี่ยูโรอ่ะพูดไม่เพราะเลย
Voll leise.
โดนัทไม่น่ารักเลย เดี๋ยววันหลังป้าไม่พามาด้วยละ พูดไม่เพราะ อ้าว Und? อร่อยไหม
Ja.
Wir gehen jetzt auf unsere Stelle, auf unser Tisch.
Es riecht nach Erdbeer, gell? Und zufrieden?
Hm?
Und dann werde ich noch zu Hause ein Eis essen. Noch zu Hause.
Ja, wir haben noch nichts gemacht, Eis. อยากกินไอติม แม่บอกว่าเพิ่น
Geht der Maler wieder zu dir nach Hause oder bleibt er dann noch mal Bier?
บ่ได้เฮ็ด
Tante La?
กินสองคำเบิด
Bleibt der Maler noch bei mir?
เช่ามามา
Dann bleibt mir
ค่าเป็นซิมค่ะ อันนี้ซื้อมานำค่ะหกตอน
Wir haben den
ซื้อกลับบ้านด้วยมีหลายมีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้ มีทั้งอันบักสตรอเบอรี่ มีทั้งบักแอปเปิลแล้วก็อันเพิ่นเอิ้นบาปาลา มันเป็นผักชนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันส้มเพิ่นเอามาเฮ็ดอันเค้กเบิดไปยี่สิบเก้ายูโรก็ประมาณจักร้อยวะห้าหกร้อยเนาะหกร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวกินน้ำกินหยังเรียบร้อยแล้วแม่มาล่อนกับสิพาเล็กหน่อยปั่นจักรยานกลับค่ะ ล่าค่ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศรอบๆบ้านสวนเขาเจ้าเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังไว้เฮาเบิ่งให้เด็กน้อยได้เบิ่งยามยามเด็กน้อยมาเล่นสนามเด็กเล่นพ่อแม่ก็นั่งกินกาแฟนั่งกินเค้กไปจั่งซี้นะค่ะ ลูกค้ามาบ่ขาดสายเด้ค่ะพี่น้อง คนเต็มอยู่ ก็บ่ไกลจากบ้านแม่มาลอนปานใดค่ะ ปั่นจักรยานลัดทุ่งมา ฝั่งทางนี่เพิ่นเลี้ยงแกะไว้สองสามตัว มีกี่ตัว มีนกกี่ตัว Wie viel Vogel sind da?
Es ist, es weiß schon jeder.
Guck mal, Schaf.
Was?
Jona, guck mal da. Bäh. ย่างเข้าคอกแล้วมันหิวนม ไปดูอีหยาอีหยาปะ
Drin ist Vogelkacke.
อือฮึไปดูนู่นปะ Da. Ist für Baby.
Damit bin ich stärker.
Ja, hallo. Hallo. Ja, Nico, komm.
Das ist böse.
Nein, der ist nicht böse.
Ja.
Hallo. Hallo. <laughs>
Der macht den Fall das mit dem Buben.
Äh, äh, vorsichtig. Joni, schau mal, der kommt wieder. Hallo, du. Joni, er sucht dich.
Ich will nicht, ich will nicht anfassen.
Willst du anfassen, Malan?
Ja.
Fühlt sich an wie ein Esel.
<laughs> I A, I A.
Gehst du
มายืนตรงนี้สิมาลันโยนี่ komm her.
Oh yeah.
กอดคอกันอยู่ตรงนั้นดิ เออ
Hui. Attacke! Leute!
Willst gehen?
Gleich. Mal kurz an.
Jonas, nein.
Joni, du darfst nicht provozieren.
Bombe!
Ja, du darfst nichts provozieren. เดินทางกลับแล้วค่ะพี่น้อง อ้ายกับน้องเห็นแตหัวไวไวค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่มาลั่นก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่แม่มาลั่นเฮ็ดกิจกรรมพาลูกพาเต้าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ค่ะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเก็บมาฝากพี่ตอนน้องค่ะ